ไก่ทอดหาดใหญ่ทอดเองได้ง่าย ชิ้นใหญ่แบบนี้แค่ยี่สิบต้นๆ มาดูพี่บ่าวทำแล้วคำนวณต้นทุนให้ดู พี่บ่าวใช้ไก่ส่วนน่องติดสะโพกแบบนี้ ทั้งหมดสี่ชิ้นน้ำหนักหนึ่งกิโล ก็กรีดเลาะๆด้านหลังแบบนี้ ต่อมาเป็นไก่ส่วนสะโพก พี่บ่าวก็เลาะเอากระดูกออก ทั้งหมดหกชิ้นหนึ่งกิโลเช่นเดียวกันส่วนผสมต่อมากระเทียมจีนกลีบใหญ่สิบกลีบเดี๋ยวไปตำ น้ำเปล่าสองร้อยมิลลิลิตร วันนี้จะเป็นสูตรหมักแบบง่าย พี่บ่าวใช้แป้งหมักไก่ทอดสำเร็จรูปสูตรไก่ทอดหาดใหญ่ของ Nasrin ซองนี้ขนาดหนึ่งร้อยกรัมหมักไก่ได้หนึ่งกิโลแล้วก็เทแป้งลงไปเลย ปริมาณไก่สองกิโลพี่บ่าวก็ใส่ไปสองซองกระเทียมตำเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยสองร้อยมิลลิลิตร ทีนี้ก็คนส่วนผสม ขั้นตอนการหมักก็มีแค่นี้ ก็หมักไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาสี่ชั่วโมง ก็หมักมาครบสี่ชั่วโมง เอาละเดี๋ยวก็เอาไปทอดกันเลย ก็ใส่น้ำมันลงไปเลย ก็กะให้พอใส่ไก่ลงไปแล้วก็ท่วมนะ ก็เกือบเกือบขวดนี้ก็เอาไก่ลงทอดได้เลย แล้วจะใช้ไฟระดับกลางทอดไปสองนาทีครบสองนาทีแล้วก็ลดเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน เดี๋ยวทอดเสร็จมาคำนวณดูว่าไก่ทอดหาดใหญ่สูตรนี้เนี่ยตกราคาชิ้นละเท่าไหร่ผ่านไปแปดนาทีดู สีเริ่มน่ากินแล้ว ทีนี้ก็กลับด้าน ก็ได้สีที่แบบว่า เริ่มน่ากินแล้ว แต่การทอดไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยสีจะต้องเข้มกว่าไก่ทอดทั่วไปสำหรับแป้งไก่ทอดหาดใหญ่พี่น้องกดดูได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยพี่บ่าวทอดมาประมาณสิบห้านาทีนะแล้วก็จะเร่งไฟขึ้นให้เป็นไฟแดงหนึ่งนาที เร่งไฟมาครบหนึ่งนาทีได้ที่เลยพี่น้อง ดูสี ไอ้ยา คลุกลงไป อือหือดู ทีนี้ก็ไปจะเด็ดน้ำมันไว้ คอยดู มีความกรอบนะพี่น้อง ก่อนที่จะทอดต่อไป เราก็ช้อนเอาเศษแป้งเศษกระเทียมออกไป มาก็จะทอดส่วนที่เป็นสะโพกบ้าง ขั้นตอนการทอดก็เหมือนกับรอบแรกเลยพี่น้อง ดูสีสัน ความกรอบนะพี่น้องเออ แล้วขณะที่ทอด ก็มีความหอมมากพี่บ่าวทอดให้ดูห้าชิ้นก่อนจัดไปน้ำจิ้มรสเด็ดของ Nasrin ไก่ทอดหาดใหญ่ก็กินคู่กับหอมเจียวแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยเมนูไก่ทอดแบบง่ายๆแค่ใช้แป้งไก่ทอด Nasrin โอ้ ความน่ากิน ด้านใน จุกดี แป้งกรอบๆนี่กรอบมากพี่น้อง รสชาติความหอมเรียกว่าได้ตามสูตรของไก่ทอดหาดใหญ่เป๊ะเลยพี่น้องเรามาคำนวณให้ดูไก่ซื้อมาทั้งสะโพกและก็น่องติดสะโพกเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทแป้งสองซองเจ็ดสิบแปดบาทน้ำมันคิดไปยี่สิบบาทเพราะว่ายังเหลือและก็สามารถทอดต่อไปได้ค่าแก๊สสี่บาทค่ากระเทียมสี่บาทรวมแล้วสองร้อยสามสิบสองบาทแต่เราทอดไก่ได้ทั้งหมดสิบชิ้นดังนั้นสองร้อยสามสิบสองหารด้วยสิบตกอยู่ที่ชิ้นละยี่สิบสามบาทเป็นการกินไก่ทอดหาดใหญ่ที่ราคาไม่แพงเลยพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้สะโพก แบบนี้ พี่น้องลองจัดมาทำดู พี่บ่าวบอกเลยว่าได้รสชาติแบบไก่ทอดหาดใหญ่แล้วมีความคุ้มค่าเมื่อคำนวณออกมาแล้ว ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง